ตัวอะไรครับอ๋อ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  ออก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  เออแล้วนี่ตัวอะไรเนี่ยนี่ตัวอะไร อันนี้ตัวอะไร อันนี้ เออไก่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 แล้วตัวนี้ตัวอะไร อันนี้ตัวอะไรอันนี้ตัวอะไรอันนี้ตัวอะไร เออไก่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  ไก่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  จ้า นี่ตัวอะไรเนี่ย ฮิปโป ตัวอะไรนั่นตัวอะไรนั่นตัวอะไร จิงโจ้ ไอ้เจ้าไอ้เจ้า จ้า เออ นี่ตัวอะไรเนี่ย อันนี้ตัวอะไรอันนี้ตัวอะไร นี่ตัวอะไรเนี่ยนี่ตัวอะไรเนี่ยเนี่ย เออช้าง